ต่ออีกหน่อยนึงนะโอเคนี่ก็เป็น ที่อยากจะถ่ายเพราะว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วก็มีตลาดนัดด้วยก็เลยอยากถ่ายบรรยากาศของชาวบ้านในซอยนี้นะครับ ซึ่งผมเองก็ มีความตั้งใจว่าอยากให้ คนเราเนี่ยรู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตเนี่ยมันก็ ไม่ได้มีอะไรที่มัน เรียกว่าต้องไป ยึดมั่นถือมั่นอะไรหรอกเนี่ยนะชีวิตเขาก็อยู่สบายๆอย่างนี้ได้ นะครับ แล้วก็ซื้อข้าวแกงกินได้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดินไปช้อปปิ้ง <laughs> อันนี้เท่าไหร่ครับฝากไว้ก่อนได้ไหมฮะ ฝากไว้นะฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวมานะ
พี่เสก พี่เสกที่วัดสุวรรณประสิทธิ์พี่เสกผมยัง
อ๋อยัง
ที่เขาไปตีราคาไว้อะ
โอ้ยใครจะไปตีราคาที่ไหน
ไม่พี่เสกให้พี่ต้อยคุยกับพี่ต้อยไหมเนี่ย
คุณเสกขา คุณเสกขาคิดถึงตอนน้ำท่วมจังเลย
ไม่ได้คุยจ้า อ๋อเดี๋ยวมาช่วยอันนี้มาช่วยทุกอย่าง เดี๋ยวนี่นะจะบอกให้เดี๋ยวจะ
ตอนน้ำท่วมอ่ะอยู่สะพานอ่ะอุ้ย
ถ่ายคุณยายหน่อยใช่
ใครคุณยาย
นี่ตอนเมื่อตอนน้ำท่วมนี่พวกเราก็มาช่วยกันเอาของอะไรมาช่วยกัน
เอามานี่มาบ้านป้าต้อย
โอ้ยขอบคุณนะขอบคุณจ้าขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับนี่เราก็ได้มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพราะบ้านผมก็อยู่ตรงนี้ตอนน้ำท่วมมีท่วมเยอะมากนะยายเนาะ
ให้คุณเสก ก็ไปช่วยกันที่แจกของอ่ะโอ้สนุก
ใช่ครับ แล้วก็ผมเข้าไปแจกของข้างในโน้นด้วยนะ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวผมไปช้อปปิ้งหน่อยนึงนะ
จ้า
มาเจอกันสวัสดีจ้า อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของ เรียกว่าชาวบ้านที่ซอยคูเคียมนี้นะครับ เที่ยวครับ เดี๋ยวผมไปดูหน่อยว่า เคยแต่ไป
ตอนน้ำท่วมยังได้ของเลย
จ้าเดี๋ยวขายเบียร์แล้วจะมาช่วยพัฒนาแถวนี้นะนี่ขายง่ายๆนะดูสิเดี๋ยวดูก่อนขายอะไรจ๊ะเนี่ย โอ้ดูสิ เดี๋ยวช้อปปิ้งหน่อย สวัสดีครับ เนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นใช่ไหม เดี๋ยวซื้ออะไรก็เดี๋ยวที่บ้านขาดอะไรบ้างนะ
ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
สวัสดีจ้า
ถ่ายรูปให้หนูหน่อยพี่เส้กคะสวัสดีค่ะโอ้ยไอดอลหนูเลยหนูชอบมากขอ
โอ ได้จ้ะ เอากล้องอยู่ไหนต้องหันหน้าฝั่งนั้นขายอะไรขายอะไรเอาขายอะไรไปดูสิอ๋อเหรอซื้อหน่อย
หนูขายเสื้อยืดหนูขาย ถ่ายรูปให้หนูก่อนพี่เสก ใช่ไหมโอ้ยพี่สาขออบที
อุ้ยอุ้ย
เอาใครจะถ่ายอะไรเนี่ยเราว่า
เอาหนึ่งสองสาม
โอเคเอาไหนมาซื้อเสื้อหน่อย
โอ้ย
โอเค เอาเดี๋ยวซื้อให้ทหารคนละตัวค่าใช้ไซส์อะไรพี่โดนไซส์อะไรอ่ะซื้อคนละตัว
มันมีไซส์ใหญ่ค่ะ 2X กับ
ของพี่ไซส์
XL
M นะไซส์ M
พี่เสกใช้ M ใส่ได้เหรอคะ
ได้สิ
จริงเปล่า
โอ้ยนี่
ใช่เลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ของพี่
เอาแผ่นมาให้เซ็นได้ไหมเนี่ยแผ่นที่บ้านเยอะเลย
M จ้า
อันนี้ตัวหนึ่ง
โอ้ยหนูตื่นเต้น
แผ่นซีดีเสกแกผู้ชายมัน
เดี๋ยวนะ
จ้าจ้าเรื่องเลยค่ะพี่
ฟัง
นี่ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้89ค่ะ ML
โอ้โห ยตัวละ89 บาท
เอาวิ่งไป
ดูที่เราเคยไปเดินแต่เมื่อก่อนสมัยผมเป็นเด็กก็เดินแบบนี้แหละนะ
เอาวิ่งไปตามลูกมา
พอเราเรียกว่ามี
ใช่เลยอ่ะ
ไม่ได้ขวัญใจแม่
ทำงานหนักมีสตางค์นิดนึงก็ไปเดินห้าง อะไรก็กลับมาเดินนี่ก็สนุกดีนะ โอเคเดี๋ยวพี่ช้อปปิ้งหน่อยนะโอเค
ไอดอลแม่เลย
เอา
เอาพี่เอา ACDC อันหนึ่ง
อาถ่ายให้น้องมั่ง
ค่ะ
ชาติเราเลือกชาติเลือกเอาเลยพี่โดนเลือกอ่ะโอเคอ่ะ ครับ
ไซส์ L ใส่ได้ไหมคะพี่
ผมเอาไซส์ M ครับ
ได้ L
โอเค
ขอถ่าย
M
นะได้
แม่หน่อยค่ะ
ของพี่เสก M ค่ะ
จ้ะได้จ้ะวันนี้จ้าโชคดี
ผมก็เอา M
ขอถ่ายแม่หน่อยค่ะ
พี่ก็ M นะคะ มีสีกรมสีดำจะเป็นสีเนี่ยค่ะมีสองลาย
พี่ตู่หมาหิวน้ำ
นี่ค่ะ
พี่ตู่หมาหิว
ค่ะ
ให้น้องกินเลยพี่สาน้องกินได้เปล่า
ขอเลือกอุ้ยรู้พี่มามีทุกอาทิตย์ใช่ไหมทุกอาทิตย์นะ
ค่ะหนูเข้าทุกวันอาทิตย์ค่ะพี่เสก เอาพี่เอาตัวไหน
ลูกกูยังไม่ตื่นเลยก็ให้ถ่าย
เอาพี่เอา ACDC ตัวนึงนะโอเค เอาพี่โทนะตัวไหนเอาเลือก
เลือกเลยค่ะ
โอ้ยดูที่ตัวละ80 กว่าบาทเอง สงสัย จะขายดีนะเนี่ยนะ
ก็พอได้ค่ะพี่เสกจ้ะ
ก็บอกให้พี่เสกถ่ายเลยแกก็ถ่ายแหละรูปก็แปะไว้ที่ร้าน
ใช่พี่เสกเข้าไปถ่ายในร้านหนูก่อนแป๊บนึงค่ะ
เอางั้นก็
แหมแกก็เอามาแปะ
ต้องลดราคาด้วยนะ
ค่าพรีเซนเตอร์
สองตัว 160ค่ะพี่
โอเค
ค่ะพี่สาขออีกภาพหนึ่งไปไหนพี่คะหนูวานถ่ายให้หนูหน่อย
ได้
เสกคะ
โอเค เอาจ่ายเงินเท่าไหร่จ๊ะ
โอเค
กี่ตัวกี่ตัว
สองตัว80โอ้โหคิดเลขไม่ถูกเลย
สามตัว
สามตัวสองตัว 160 นะ
ไหนนะเอาของพี่ตัวนั้นน่ะ พี่เอาสองตัวนะ
นี่ค่ะนี่ค่ะมีสองตัว
เอาแล้วของทหารน่ะชาติตัวไหน
พี่เขาเลือกตัวนี้ค่ะ
แล้วของพี่โทนน่ะ
พี่
เดี๋ยวเอาสีดำเนี่ยตัวเบอร์ไซส์
เอาไซส์ไหนคะ
M ครับ
ตัวนี้ไซส์ M ลายนี้หมดค่ะพี่
เนี่ยลายนี้ก็ได้เนี่ย
มาจ้ามาลูกมาใส่ลูก มาเร็วเร็วเร็วมาไม่ต้องกลัวมาเร็ว
ไปนู่นนี่พาน้องเข้าไปลูก คนเก่งค่ะ
โอเค
แม่ถ่ายให้หนูแม่ถ่าย แป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวซื้อของเล่นให้โอเค ไม่มาถ่ายรูปกับพี่เสกมันบอกมันไม่สบาย
ผ่านนะคะผ่านแล้วเนาะ
โชคดีนะ เอาใส่ถุง
หนูเคยไปดูคอนเสิร์ตพี่ด้วย
เอาคิดตังค์ก่อน โม้อยู่นั่นแหละ
แหละจริงๆเลย จะชักอยู่ตั้งแต่ปากซอยแล้วพี่320ค่ะพี่
320 บาทนะ
ค่ะ
โอเคเนี่ยตังค์1,000ยังช้อปปิ้งไม่หมดเลยเนี่ย
พี่เสกมาทุกอาทิตย์นะ
ดูดิ ไปกินแถวสุขุมวิทนี่โอ้ยแพงนั่นเลย
พี่สาหนูแลกแบงค์ 20 หน่อยเร็ว
นะ
เอาทอนไปก่อนอุ้ยมือไม้สั่นด้วย
ตอนตามไม่ถูกเลยทอนเท่าไหร่เนี่ยทอน180 โอ๊ยตายแล้วชีวิต
180
มือไม้สั่นเลยพี่เสกเอ้ย
โชคดีนะบ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
เอาเดินดูอีกหน่อยนึง
เยียวกาวเลย
โอเค โอ้มีขายทุกอย่าง ดูนะมีทั้ง ข้าวของเครื่องใช้ กระซิบข้าวเหนียวบ้านเราก็มีขาย <laughs> เอาไม่ชาติเอามา <laughs> ที่บ้านมีไหม โอเค โอเค โอเควันนี้ก็เป็นบรรยากาศในซอยกูเพียนบ้านเรานะครับ เดี๋ยวผมจะมา <laughs> เรียกว่าถ้ามีสตุ้งสตางค์ก็มาพัฒนา เลิกแล้วเดี๋ยวหา
ว่างพี่หนูว่าง
<laughs> ถามบอกเลิกกับเมียแล้วบอกว่าง <laughs> แต่เมียพี่เยอะนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคแล้วพบกันใหม่นะสวัสดีจ้าบ๊ายบายไปก่อนนะสวัสดีครับ บ๊ายบาย